ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มายามตุ่มกบนะครับใส่ไว้เมื่อวานนี้นะ ใส่ในหน้าตัวเองนะครับพอดี ทันเที่ยงเพื่อนเลย เอ้ยมันเป่งน้ำเนาะ น้ำมันแห้งครับ ผมเลยมาใส่ไว้ที่ถึกหรือเปล่านะ เฮ้ยถือเฮ้ย ตับตับเลยเอามืออุดปะไว้หน่อยเลยตัวใหญ่ฮะตำแห้ง เอาหมานเลยพี่น้องกับพ่อ ตัวน้อยครับ โอ้ตัวน้อยอยู่กบ กบปีนี้ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งนะครับผมโอ้มืดขนาดเลย เดี๋ยวนี้มาพ่อคอยซื้อคู่ให้
ตัวนึง
เมียนอลีบ่เข้า แถวนี้บ่ได้ใส่บ่ครับ ถือบ่พ่อ ฮะ โอ้มาอีกแล้วครับสอง สองโต
สอง
อืม สองโตครับพี่น้องมานขนาด โอ้กบหลาย ปลาเข้าก็เริ่มสูงแล้วนะครับ ผมคอยเดซซิมาอยู่บ่ได้ฮะ โอ้คือเงียบเถอะวะ ขี่กะเทะเฮ้ยพ่อ ฮะ โอ้ยใส่น้ำอันนี่ก็ได้ ที่หลายนะเอาลูกใส่กระวินมันสิเข่าอยู่พอ
ก็บ่เข้าแล้ว
บ่ถือพี่น้องเอ้ย พ่อผมมานแท้ ผมใส่พวกกุ้งไว้น้ำด้วยครับ เอาไปใส่เบ็ด กบอยู่ทึงเฮ้ย ไม่ใส่ มาถืออะไร <laughs> โอ้ยหมาเดี๋ยวจะเก่งเลย เอาของข่อยเหลือล่างหนึ่งเพราะ มันข่อยใส่ล้างทึงของได้เนาะพ่อเนาะ โอ้เกือบเตะปากข่อยเนาะอันนี้ก็ได้ ส้นตีนมันเยอะมากพี่สาง อืมเงียบเงียบอยู่แล้วพ่อเอ้ย อือใส่ซองล้างบริถือพ่อเอ้ย ปลาเค็งก็ตาย พยายามตุ้มกุ้งครับบัดนี้ พยายามปกกุ้งนะครับ หึ โอ้ยมีได้ มีมีมีได้ก้อยอยู่ครับ พอได้ก้อยอยู่ด้วยครับพี่น้องเด้อ แต่บ่หลาย มันจะว่าได้ก้อยแล้วมัน โอ้โห
เต็มเลย
เออพอได้ก้อยอยู่เพราะ โอ้กบหลายแท้ ขึ้นโคกคือเก่าแล้วครับท่าน ใส่เบ็ดลัก เขาใส่จากอันเนาะเจ็ดเนาะ หนึ่งสองสามสี่
โอ้ถือว่าอะไร
ใส่ เห็นอะไรเฮ้ยพี่น้องโอ้ตุ่มกบตุ่มกุ้งเขา ได้ปลาไปสิบเบ็ดเอ้ยได้ กุ้งไปสิบเบ็ดน้ำ มาใส่ก้อนหมูให้เนาะ มันบ่ได้ได้ใส่กิน <coughs> ใส่กล่องกับกุ้งหลายใส่ทีหลังกุ้งหน่อย ครบบนเจ็ดอัน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเอาคือหกอันหนึ่งสะ
เอาอยู่พุ่นเด้
อยู่ใส่
อยู่ห้องน้ำเด้
ห้องน้ำใดพ่อเขาจะ โอ้แม่นลีโทษโทษจำได้แล้วคนลืม เจ้าคนคอยใส่ ไปไปยามอันนั้น ตุบกุ้งหมานอยู่เลยครับพี่น้อง มันนี่ก็สิพยายามไอ้ ปล่อยนกมากินอย่าเห็นมัน ทนที่ตัวนี้ พยายามไอ้ โต่งครับ นี่นะครับผมยามมาแล้วนะนี่ผมเจ็ดหลางนะครับ ที่ผมยามกับพ่อเนาะ เนี่ย ได้อยู่ครับพอได้ก้อย เอาไปใส่เบ็ดพร้อมได้นี่สิบเบ็ด